ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ <coughs> ตอนเที่ยงแล้ว มารอบที่สอง ก็ได้นอนพักนิดหน่อยครับ เมื่อคืน ขึ้นเขาลูกนู้นลูกสูงนู่น แย่เลย <laughs> ไม่ได้สักดอก วันนี้เดี๋ยวมาเจอกันครับ วันนี้ก็น่าจะเป็นวันที่20นะวันศุกร์ใช่เปล่า ผมก็จำไม่ได้ ไม่ได้ดูปฏิทินเลย รู้แต่ว่าเห็ดมันออกแค่นั้นแหละ <laughs> มันใช้ได้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ ว่าเราจะเจออะไรไหม มาแบบว่า ไม่มีใครคาดฝันนะครับ คือ เมื่อวาน ผมก็ได้ไป แต่ว่าเมื่อคืนไม่ได้เข้า เมื่อคืนผมไม่ได้เข้านะ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวจะเข้ามาดูว่ามันจะเป็นยังไงมั่ง ที่เอาใบไม้ปิดไว้ <laughs> ปิดไว้เยอะครับ ปิดเสร็จใส่กระทาเสร็จเรียบร้อยเลย รับประกันขนเข้าไม่ถึงแน่นอน เดินไม่ถูกช่องผมหรอก <laughs> เพราะว่าผมไม่เคยทิ้งรอยไว้ ครับ นี่นะครับปลาที่ผมหานะครับ ปลาเห็ดอีกแล้ว เดินเข้าครับ วันนี้เข้าป่าดงดิบครับ ก็เดี๋ยวเข้าไปเจอข้างในนะครับ เดินเข้ามาได้พักหนึ่งแล้วนะครับ ประมาณเดินเข้ามาประมาณ2 ชั่วโมงแล้วนะครับ ก็ เราเห็นอะไรแวบๆแล้วขาวๆครับ นี่ครับ ป่าดิบนะครับ รอบข้าง ดูนะครับ พานโทนจะลุย จะลุยแล้ว <laughs> โอ้ยเหนื่อย เห็ดขึ้นหางครับเพื่อนๆ ขึ้นหางมากเลย เพื่อนๆเห็นไหมครับ อะไรขาวๆนั่นน่ะ เอ้ยหมูใหญ่เว้ย หมูใหญ่เว้ย มีอีกไหม ดูนะครับ ป่ามันมีถางนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ แวบๆเดี๋ยวเดินอ้อมไปข้างนู้นครับ ขออนุญาตเดินอ้อมนะครับ หมูแรกก็เจอซะแล้วดูเอ้ยสวยจังเลย แน่ผ่านโถนนี่ มากระดวงจริงๆเลย นะครับ มาดูกันใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ มันออกแอบๆแบบนี้นี่เอง ใครจะเห็นล่ะโอ้บานสวยนะครับเนี่ยบานสวยนะดู ดูนะครับ บานสวยนะครับเนี่ย นี่นะครับ หมูแรกของเราครับ ครับตูมก็มีครับตูมก็มี นะครับ อีกสองนอเห็นไหมเนี่ย โผล่มาเนี่ย เห็นไหม เห็นไหมครับโอ้โห โอ้ดูนิ้วชี้ผมดีว่า นี่ ดูดอกนี้นะครับ มือปิดไม่มิดโอ้ยปิดไม่มิดเลยเนี่ยดูใหญ่ไม่ใหญ่เนี่ย ดูห้ามือผมเนี่ยปิดยังไม่มิดเลยโผล่อีกเนี่ย โอ้ยโชคแล้วโชคแล้วโชคมาหมาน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  แม่ กว่าจะเจอได้นะ โอ้ เล่นเอาเหงื่อแตกเลย ไปครับเดี๋ยวเรามาขุดกัน นะครับหมูนี้นะครับสวยครับ เดี๋ยวขอตั้งกล้องนะครับ เดินมาตั้ง2 ชั่วโมงดูสิครับ มาเจอนี่ สะใจสะใจเลยเนี่ยหมูนี้ โอ้โห โลฟ้าครับประมาณโลครึ่ง <laughs> ดีใจแล้วหมาไม่เสียเที่ยวแล้ว <laughs> ตั้งกล้องครับ ก็ได้ท่านี้นะครับตั้งกล้อง ก็ขอตัวขุดนะครับ ครับโอ้โหสองดอก สองดอกก็เต็มไม้เต็มมือแล้วเนี่ย ดูนะครับกำแทบไม่มิดเลยโอ้โหแน่นอนครับ สองดอกแรกนะครับ ขออนุญาตวางก่อน ยังมีที่วาง นี่นะครับดินเขาเปิดมาแบบนี้เลยนะครับ ครับ สวยๆเลย บานเน่งๆเลยครับเลี่ยมนะครับ โคนนี้ต้องเลี่ยมนะครับเวลาขึ้นมาจากดินแล้ว ครับ เช็ดได้เช็ดไปเลยครับ ตรงนี้ ดอกสวยงาม สวยงามพระรามเก้า โอ้ย เกกาทวันครับ เราไปดูต่อกันเลยนะครับ มาดูหมูนี้นะครับ สวยๆงามๆครับ สวยงามพระรามเก้า <laughs> ครับขอขุดอันนี้ก่อน ตุ่มๆเนี่ย ดูดิครับ ตุ่มๆสวยๆเลยนะครับ ดูนิ้วโป้งของพี่ฟ้าโอ้ยสวยจังเลย ครับ ครับ สองดอกก็ได้กำแล้วเนี่ยดูสิครับ อลังการงานสร้าง <laughs> ขุดก่อน ครับอยู่ข้างไหนอีกดอกนึง โอ้ดอกนี้จะขุดยังไงนะ ใหญ่ครับใหญ่ ดู โอ้ใหญ่มาก ครับขุดข้างนอก โอ้ย ดูดิครับ ใหญ่มากใหญ่มาก ดูนิ้วผมนะ2 นิ้ว 3 นิ้ว สองดอกคู่ครับแฝดสยาม โชคดีนะครับที่ได้งัดเนี่ย <laughs> ยังไม่เสร็จนะครับไปเรื่อยๆไม่รีบร้อนครับไม่มีใครแย่ง อยู่คนเดียวครับ ในป่า <laughs> เอ้ย หมดแค่นี้เลย เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวมุดเข้าไปดูข้างในครับ หมดแค่นี้เลย นี่ครับ ขุดเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับได้ตูม4 ดอกนะครับ ตูม4 ดอกนี่กำไม่มิดเลยกำไม่มิดเลย ใหญ่มากครับใหญ่มากอลังการเลยครับ ดูนะครับ นี่นะครับเห็ดบานนะครับ โลนึงนะครับ ข้างล่างนี่ขาวจั๊ว สวยงามพระราม 9ครับ ไม่เสียเที่ยวเลยที่หมาเนี่ย ไปครับเดี๋ยวเราจะมุดเข้าไปทางนี้ ไม่มีทางนะครับต้องทางเข้าไปเอง เดี๋ยวไปชมกันข้างในครับ โอ้ยเหนื่อยจังเลยตอนนี้ก็ย้ายป่าไปที่เรียบร้อยแล้วครับ เดินเข้าป่าใหม่ครับ เป็นป่าดงดิบนะครับ ก็เจอแล้วครับหมูแรกครับ นู่นครับ เห็นไหมครับ นู่นนู่น ขึ้นแค่นี้เองเลย ขึ้นอีกไม่ได้เลย เอ้ย พอได้เหนื่อยครับพอได้เหนื่อย <laughs> โอ้อยู่ตรงนี้อีกครับอยู่ตรงนี้อีกครับ นี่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  โอ้ยมาแอบอยู่นี่ เป็นบานครับอันนี้ มีอีกไหมอ่ะ มีอีกไหม แล้วครับ เดี๋ยว ทำการขุดกันเลยดีฟ้า มันขึ้นน้อยจัง มีไหม เอ่ยมีไหมเอ่ย ไม่มีครับ แม้เป็นตุ่มๆโผล่ขึ้นมาก็ไม่ได้เนาะอันนี้ก็ได้ตุ่มครับประมาณ4 ขีด 3 ขีดแหละ โอ้ยน้ำ ไม่พ้นน้ำครับ อุปสรรคเยอะ โอ้ยก้าวไม่ผ่านครับ เอา ก้าวเส้นนี้ติดเส้นนี้โอ้ เอาละครับ นู่นนี่ครับนู่นจุกหนึ่ง โอ้กระจายครับเพื่อนๆไหมครับ นั่นน่ะขาวๆน่ะกระจกหนึ่ง โอ้มันกระจาย โอ้ย สำคัญจะเหยียบมันหรือเปล่าเนี่ย ต้องดูให้ดีนะครับ ไปครับอันนี้ก็ดอกสวยอยู่นะ ดอกสวยครับดอกสวย นี่ครับ นี่ครับก็ยังเป็นตูมนะครับ นี่นะครับ นี่หัวเริ่มแตกแบบนี้แล้วนะครับเจอความหนาวนะครับ นะครับ เอาละเอาละ พอได้ครับ 4-5 ขีด เอาละครับดีกว่าไม่เจอเลย โอ้ยดู ขอตั้งกล้องนะครับ อันนี้ใหญ่หน่อยครับ ขุดมา3 อันแล้วนะครับ ขุดมา3 อันแล้ว พอโอเคครับอันนี้ เอามาก่อนค่อยๆไปครับ นี่ครับ นี่ต่อเลย ไกลไปหน่อยไหม นะครับดินเลี่ยมนะครับ ดินเลี่ยมๆกันเลย สวย ครับ ครับตุ่มๆนะครับ หมดแล้วเลยหมดเลย ต่อครับต่อกันเลย นี่นะครับ เราขุดไม่ลึกนะครับ ไม่ต้องไปจำเป็นขุดลึกครับ พอไปถึงลูกค้านะมันก็เหี่ยว นะครับ ขุดเต็มที่ก็นิ้วฟ้าพอ ไอ้ตุ่มๆรากมันไม่ต้องเอามาครับ นี่นะครับ ผลงานของพรานโทนนะครับ งานคุณภาพนะครับ เห็ด ดินแข็งโป๊ก หวนอีก ขึ้นไม่หมด ขึ้นมาเอาให้หมดครับ นี่ก็เป็นบานซะแล้ว นะครับ อยู่ข้างในอีกดอกครับ เปิดไปเรื่อยครับ เปิดไปเรื่อย เดี๋ยวเราไปดูข้างในครับ นี่นะครับ เห็ดมันขึ้นดินไม่ได้ เห็ดมันขึ้นไม่ได้ครับ มันดันไม่ขึ้นแล้ว ดูดิครับ ยู่ยี่ไปเลย โอ้ เอาครับ เอาหมดแหละ ชั่วโมงนี้ เจอมันใช้ได้ ยังไงครับ โอ้ย ขุดข้างนอกหน่อยนึง โอ้ย นี่นะครับ ไกลหน่อยนะครับ ไกลไปหน่อย เป็นไรนะครับ เกะขยับกล้อง <laughs> นี่นะครับ พอได้นะครับ สี่ดอก เอ้ย แค่นี้เหรอเนี่ย ไม่น่าเลย เอ้ย ครับ นี่ครับ เห็ดที่ขุดมา ไม่ค่อยสวยแล้วนะครับ ก็ขุดเสร็จแล้วนะครับ ได้นิดหน่อยครับ ประมาณสัก3 ขีด 4 ขีดได้ครับ <laughs> เก็บไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวก็เต็มถุง ไม่ต้องรีบร้อน ป่าทั้งป่ามีผมคนเดียว <laughs> เหนื่อยก็ตอนเดินนี่ครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปชมกันที่ต่อไป หาต่อไป อย่าย่อท้อ สู้ๆ พรานโทน ปิ้ง <laughs> ครับเพื่อนๆ เดินมา เจอแล้วครับ ซากของตัวเองครับ ดูนะครับ นี่ขุดมา3 วันแล้วนะครับ ซากนี้ นี่ขุดมาสองดอกแล้ว นี่ครับ นี่ครับ โอ้ เหนื่อยครับ นี่ครับ ครับ โอ้โห มีอีกไหม มีอีกไหมเอ่ย พยายามดูอยู่นะครับ ก็มันทำไมไม่หมดสักที <laughs> น่าประหลาดใจครับ เมื่อวานพรานเอ็ดก็มาเอาไปเกือบโหลนะครับ ซากหมู่นี้ โอ้ ขออนุญาตขุดนะครับ นี่ครับ ใช้ได้หมดนะครับ นี่ครับ ดินเหลี่ยมเหมือนเดิมนะครับ <laughs> ใครจะว่าไงก็ว่าไปเถอะ ช่างมันแล้ว น่าจะหมดครับ วันนี้ มีหมู่เก่าผมอีกหมู่หนึ่งอยู่ข้างบนนู่นน่ะ แต่ว่าผมหามันไม่เจอ <laughs> ขุดกันครับ เห็นไหมครับ ยาวขนาดไหนเนี่ย <laughs> ยาวขนาดไหน นี่นะครับ ทำไมผมถึงไม่ขุดเห็ดอ่อน ผมไม่ชอบครับ มันไม่ได้น้ำหนัก เก็บมีดนะครับ เก็บเห็ดใส่ถุง นี่ครับ นี่ป่าที่สองนะครับ ถ่ายได้ไม่กี่หมู่เอง นะครับ นี่ครับ ติดตามด้วยเห็ดตูม ออมคอม แบบนี้ก็เป็นตูมนะครับ ยังเป็นตูมได้อยู่ มันยังไม่บานแย้ม คลิปนี้ต้องสักโลนึงได้ ประมาณโลฟ้าๆ หน่อย โล 2 ขีดได้ครับ ประมาณนะ เหนื่อยแล้วครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลานะครับ ด้วยสภาพบรรยากาศนะครับ ด้วยสภาพบรรยากาศ โอ้ เหนื่อยครับ ไม่มีอีกสักหมู่เลย กำลังขุดมันๆ เลย มันน่าจะมีอีกสักหมู่นะ <laughs> เออ ไปครับ